กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับจะเป็นเหรียญน้ำเต้านะครับเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยครับเหรียญเก่าๆครับ น่าจะปี 0506 นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเลี่ยมเงินเก่านะครับดูจากกรอบนะครับแตก ก็เจ้าของเดิมก็เลี่ยมห้อยติดตัวมานานนะครับเลี่ยมห้อยติดตัวมานานนะครับเลี่ยมเงินนะครับเป็นงานขึ้นมือนะครับเป็นงานขึ้นมือนะครับเก่าสวยนะครับเก่าสวยนะครับ เหรียญนี้นะครับประเดิมนะครับรายการแรกนะครับราคาเบาๆครับผมเปิดไว้ 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับสนใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับปี 15นะครับสภาพใช้นะครับสภาพใช้นะครับเลี่ยมเงินนะครับเป็นตลับเงินนะครับเป็นตลับเงินนะครับเป็นตลับเงินหนาๆนะครับครับผมสภาพใช้หน่อยนะครับสภาพใช้นะครับหลังยัน5นะครับหลังยัน5หายากครับผมหายากนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทครับเหรียญหลวงพ่อเงินครับ ถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อผิวแค่ออกเนื้อนวะนะครับ ผิวไฟแดงเลยนะครับผิวไฟแดงนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปี 03 นะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่ครับผิวไฟแดงๆนะครับผิวไฟแดงๆเหรียญสภาพสวยนะครับเหรียญสภาพสวยนะครับนี่ครับขึ้นผิวไฟแดงทั่วองค์นะครับขึ้นผิวไฟแดงทั่วองค์เลยนะครับไหล่2ขีดนะครับไหล่2ขีดครับ หูเดิมห่วงเดิมนะครับหูเดิมห่วงเดิมนะครับ กล่องเดิมด้วยนะครับผิวสวยนะครับผิวสวยมากเลยนะครับองค์นี้นะครับซีลพลาสติกนะครับ ซีลพลาสติกรักษาสภาพผิวไว้นะครับ เอา 1,500 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ 1,500 บาทนะครับเหรียญสวยครับผมเหรียญสวยนะครับ หูปิ้นนะครับหูปิ้นหูห่วงปิ้นนะครับเข้าตามตำราเลยนะครับ ต่อไปนะครับองค์ต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตารักเก่าๆนะครับ รักแดงนะครับรักแดงนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับพิมพ์นี้หายากครับพิมพ์นี้หายากนะครับพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับรักเก่าๆนะครับรักหลุดล่อนไปหมดแล้วนะครับรักหลุดล่อนไปหมดแล้วนะครับพระสวยดูง่ายดีนะครับเนื้อแห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆนะครับเนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทนะครับพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผม 1,000 บาทนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ2497ครับ2497องค์นี้คาบว่านช่ำๆครับคาบว่านช่ำๆเนื้อสวยๆครับผมเนื้อสวยๆนะครับนี่ฮะสภาพสวยนะครับสภาพสวยพิมพ์ใหญ่นะครับมีหน้ามีตานะครับคาบกุคาบว่านนะครับคาบน้ำว่านงาขึ้นช่ำๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีพวกแร่นะครับพวกแร่นะครับเพชรหน้าทั่งนะครับนี่ครับ พวกแร่พวกเพชรหน้าทั่งนะครับสวยนะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับสวยนะครับเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทครับผมเนื้อว่าน2497นะครับ 1,500 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อว่าน2497เหมือนกันพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเลี่ยมกรอบเก่าเลยนะครับกรอบเก่าแตก นะครับกรอบเก่าลั่นแตกนะครับนี่ฮะ เนื้อว่านสวยๆครับเลี่ยมกรอบเก่านะครับเลี่ยมกรอบเก่าสวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิกนะครับขึ้นคราบน้ำว่านสวยเดิมนะครับองค์นี้นะฮะ เลี่ยมเก่าโบราณนะครับเลี่ยมเก่าโบราณนะครับองค์นี้เอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ นะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับดูจากสังเกตเลี่ยมพลาสติกนี่เลี่ยมใช้มาหลายสิบปีนะครับเลี่ยมใช้มาหลายสิบปีนะครับตรงนี้นะครับเหลืองขุ่นนะครับเหลืองขุ่นนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพุกรักนะครับลงรักนะครับ เก่าคลาสสิกครับเก่าคลาสสิกนะครับ องค์นี้ขอ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทครับผม 1,500 บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวครับเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับจะต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดทอทหารนะครับ ผิวขึ้นผิวไฟแดงๆนะครับขึ้นผิวไฟแดงๆนะครับเต่าหลวงปู่หลิวไม่ตัดปีกนะครับไม่ตัดปีกนะครับนี่ฮะ เต่าสวยนะครับเต่าสวยไม่ตัดปีกนะครับ อันนี้เอา800แล้วกันนะครับเต่าสุขใจนะครับ800บาทครับผม800บาทนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนี่ฮะ หลวงปู่ทวด หัวโตรุ่นหนึ่งนะครับ องค์นี้สวยดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับแต่ว่าสภาพใช้นะครับสภาพใช้ นะครับเอาใช้พุทธคุณได้นะครับใช้พุทธคุณได้นะครับองค์นี้ขอ800นะครับ800บาทครับผม800บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สังคติมีหูนะครับพิมพ์สังคติมีหูนะครับเนื้อแก่มวลสารนะครับเนื้อแก่มวลสารนี่ครับ มวลสารใหญ่ๆนะครับมวลสารเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ฮะ มีเม็ดดำเม็ดแดงต่างๆนะครับเข้าตามตำรานะครับเข้าตามตำราเลยนะครับพระสวยนะครับองค์นี้นะฮะพระสวยนะครับเป็นสังคติมีหูนะครับสังคติมีหูนะครับเนื้อเก่าแห้งแกร่งนะครับเนื้อเก่าแห้งแกร่งนะครับเนื้อมันมากนะครับเนื้อมันมากนะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้เอา 2,000 นะครับเปิดไว้ 2,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับ 2,000 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเลี่ยมเก่าโบราณนะครับเลี่ยมเก่าโบราณนะครับเนื้อขึ้นสนิมหมดเลยนะครับเนื้อขึ้นสนิมนะครับ ดูกรอบนะครับ กรอบเก่าปึ๊กเลยนะครับกรอบเก่าปึ๊กเลยนะครับวันนี้ได้หลวงพ่อเงินสวยๆมาหลายองค์นะครับลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้นะครับหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับหลวงพ่อเงินนะครับเอา 1,000 แล้วกันนะครับองค์นี้นะครับสวยนะครับ 1,000 บาทนะครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับองค์นี้สวยจัดจ้านนะครับนี่แกะทองด้วยนะครับส่องดูตามซอกนะครับขึ้นน้ำทองนะครับน้ำทองกระจายเลยนะครับองค์นี้ผิวสวยนะครับพิมพ์ดีนะครับพิมพ์ดีผิวสวยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม องค์ที่2นะครับ ขึ้นน้ำทองตามซอกจีวรนะครับซอกองค์พระนะครับเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าพิมพ์ดีนะครับเนื้อเก่าพิมพ์ดีนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับเอา 1,000 นะครับ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะครับผมถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งครับหลวงพ่อเงินนะครับองค์ที่3นะครับองค์นี้ก็เลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมเก่าวินเทจโบราณครับเลี่ยมเก่าวินเทจโบราณนะครับเนื้อสวยคลาสสิกนะครับเนื้อสวยคลาสสิกครับองค์นี้นะครับเนื้อหาจัดจ้านครับผมเนื้อหาจัดจ้านนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผมเปิดไว้ 1,000 นะครับผมองค์ที่3นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ขึ้นผิวพายเงินทั่วองค์นะครับ เนื้อหาหน้าตายิ้มสวยนะครับหน้าตายิ้มสวยนะครับอันนี้องค์ที่4ครับเนื้อออกสีเงินเงินนะครับ เนื้อออกสีเงินเงินนะครับใต้ฐานก็แทงรอยตะไบแบบนี้เลยนะครับเนื้อหาจัดจ้านครับหลวงพ่อเงินชุดนี้นะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ อันนี้องค์ที่4นะครับองค์ที่4นะครับองค์นี้เอา 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทครับต่อไปองค์ที่5ครับ องค์ที่5นะครับองค์นี้ก็แก่เงินนะครับองค์นี้ก็เนื้อแก่เงินนะครับเนื้อแก่เงินนะครับนี่ฮะหน้าตาสวยนะครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยนะครับ จากการหล่อก็ดูธรรมชาติดีนะครับผิวเนื้อโลหะย่นนะครับผิวเนื้อโลหะย่นแห้งนะครับ ใต้ฐานมีแทงรอยตะไบเก่าๆแบบนี้ฮะ มีแทงรอยตะไบเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่4นะครับองค์ที่5นะครับองค์ที่5ครับผมองค์ที่5ครับผม 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่6ครับองค์ที่6นะครับองค์นี้ผิวเข้มหน่อยครับผิวเข้มหน่อยนะครับนี่ครับ ขึ้น สนิมทั่วองค์นะครับสนิมทั่วองค์นะครับพิมพ์ดีนะครับพิมพ์ดีพิมพ์นิยมนะครับ หล่อก็จะมีพวกเนื้อเกินต่างๆนี่ฮะดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติสวยงามนะครับ อันนี้องค์ที่6นะครับผมองค์ที่6ครับ องค์ที่6นะครับเนื้อสวยมากเลยนะครับเนื้อสวยมากครับองค์ที่6นะครับ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่7นะครับองค์ที่7องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อ เปียกอมน้ำตาลน้ำตาลนะครับเนื้อออกน้ำตาลอมเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อออกน้ำตาลอมเขียวอมเหลืองนะครับ นี่ฮะ ดูคลาสสิกดีนะครับดูคลาสสิกดีนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับ องค์ที่7นะครับ เปิดไว้ 1,000 นะครับหลวงพ่อเงินนะครับต่อไปองค์ที่8ครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่8ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อนะครับเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าเนื้อมันเลยนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้นะครับ สวยคลาสสิกเลยนะครับในองค์ที่8นะครับผม 1,000 ครับ ต่อไปองค์ที่9ครับองค์ที่9นะครับองค์นี้ขี้ตาสามชายนะครับ องค์นี้ขี้ตาสามชายนะครับขึ้นสนิมทั่วองค์นะครับนี่ครับสนิมทั่วองค์มันๆนะครับเนื้อมันๆนะครับวันนี้เนื้อออกโทนเหลืองๆนะครับอมน้ำตาลน้ำตาลนะครับเหลืองๆอมน้ำตาลน้ำตาลนะครับนี่ฮะเนื้อสวยคลาสสิกนะครับเนื้อสวยคลาสสิกนะครับพิมพ์ดีนะครับพิมพ์ดีนะครับ องค์ที่9นะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่9นะครับผมต่อไปนะครับองค์ที่10นะครับองค์ที่10เป็นพิมพ์นิยมครับองค์นี้เส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับเส้นริ้วจีวรสวยคมหน้าตาหลวงพ่อสวยคมชัดครับ หน้าตาหลวงพ่อสวยคมชัดนะครับเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับลองพิจารณาดูได้นะครับตรงนี้ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเพราะว่า ถ่ายรูปก็ <laughs> ลงทุนไปอีกนะครับลงทุนไปอีกนะครับ รูปละ20นะครับองค์หนึ่งก็ตก หน้าหลังข้างก็ต้อง เพิ่มทุนไปอีกนะครับ 70-80 บาทนะครับ อันนี้องค์ที่11ครับผมองค์นี้สวยคลาสสิกครับ องค์นี้สวยคลาสสิกนะครับนี่องค์ที่11นะครับเนื้อเก่าๆมันๆครับเนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่11นะครับผม ได้สวยๆมาหลายองค์นะครับหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้องค์ที่12นะครับเนื้อเข้มๆครับองค์ที่12นะครับเนื้อเก่าถึงยุคครับนี่เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ พระสวยนะครับพระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับสนิมตาสนิมขุมต่างๆนะครับ ขึ้นทั่วองค์นะครับอาจจะเลอะๆหน่อยนะครับบางทีอยู่ในกระป๋องเก่านะครับอยู่ในกระป๋องเก่านะครับนี่ครับองค์ที่12นะครับองค์ที่12นะครับผม ต่อไปองค์ที่13ครับ องค์ที่13เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อเก่าปึ๊กครับ เนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับ สวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปองค์ที่14ครับ องค์ที่14เป็นพิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้เอา 1,000 นะครับเปิดไว้องค์ละ 1,000 บาทนะครับหลายองค์ก็ลดได้นะครับหลายองค์ก็ลดได้นะครับ ขออนุญาตเปิดไว้ 1,000 ก่อนนะครับ อันนี้องค์ที่14นะครับผมพิมพ์นิยมครับเนื้อสวยครับองค์ที่14นะครับ ต่อไปองค์ที่15ครับอาจจะพูดไวนะครับอาจจะพูดไวไม่ต้องผมเป็นคนติดพูดไวไปหน่อยนะครับ องค์ที่15นะครับผิวพุนๆนะครับผิวพุนๆนะครับเนื้อมันๆครับอันนี้องค์ที่15นะครับ ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับตามรูปภาพครับ องค์ที่15นะครับ ต่อไปองค์ที่16ครับองค์ที่16อันนี้พิมพ์ขี้ตานะครับมีสร้อยสังวาลครับเป็นพิมพ์มีสร้อยสังวาลนะครับ สวยนะครับพิมพ์สร้อยสังวาลนะครับอันนี้องค์ที่16นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งนะครับ อันนี้องค์ที่17ครับ องค์ที่17อันนี้เนื้อออกแก่ทองนะครับขึ้นเหลืองๆนะครับ นี่ฮะ สภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับ อันนี้องค์ที่17นะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่18ครับ องค์ที่18นะครับ สวยทุกองค์นะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้นะครับอันนี้องค์ที่18นะครับ ต่อไปองค์ที่19ครับ องค์นี้ก็สวยคลาสสิกครับองค์ที่19นะครับ เนื้อหามันจัดจ้านนะครับเนื้อหามันจัดจ้านนะครับนี่ครับผม อันนี้องค์ที่19นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับองค์ที่19ครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่20ครับองค์นี้สวยครับองค์ที่20นะครับองค์นี้สวยคลาสสิกเลยนะครับนี่ฮะ เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้นะครับ นี่องค์ที่20นะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับเอาคนที่พร้อมโอนนะครับ ต่อไปองค์ที่11องค์ที่21นะครับ อันนี้องค์ที่21ครับผมสวยคลาสสิกครับองค์ที่21ต่อไปองค์ที่22นะครับ เนื้อมันๆนะครับเนื้อมันๆอันนี้องค์ที่22นะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนี่22นะครับ ต่อไปองค์ที่23ครับองค์นี้ก็สวยครับองค์ที่23นะครับนี่ฮะ ขึ้นผิวมันๆนะครับ พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับ ลองพิจารณาดูได้นะครับองค์ที่23นะครับผม ต่อไปองค์ที่24ครับ24อันนี้องค์ที่24นะครับผิวสวยนะครับผิวสวย องค์ที่24นะครับ ต่อไปองค์ที่25ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้องค์ที่25เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อเก่ามันครับเนื้อเก่ามันนะครับ คลาสสิกดีนะครับอันนี้องค์ที่25นะครับผม ต่อไปองค์ที่26ครับ อันนี้องค์ที่26นะครับ มี26องค์นะครับหลวงพ่อเงินนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับเจ้าของเดิมชอบสะสมพวกพระปิดตานะครับเป็นเนื้อผงกะลานะครับเนื้อผงกะลานะครับรักเก่านะครับรักเก่าหลุดล่อนไปหมดแล้วนะครับหลังแบบนะครับหลังแบบนะครับมาปิดตาขอ800แล้วกันนะครับ800นะครับอันนี้องค์ที่1ครับผม800บาทครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2ครับ อันนี้องค์ที่2ครับผม800นะครับผม ต่อไปองค์ที่3นะครับสวยคลาสสิกครับ สวยคลาสสิกนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับ800บาทครับ ต่อไปองค์ที่4เป็นเนื้อผงกะลานะครับเนื้อผงกะลาองค์ที่4ครับ800นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับผม อันนี้องค์ที่5ครับ800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่6ครับ อันนี้องค์ที่6ครับผม800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่7อันนี้องค์ที่7ครับผม800ต่อไปองค์ที่9นะครับ พระสวยคลาสสิกนะครับองค์ที่9นะครับ800นะครับ ต่อไปองค์ที่10ครับองค์ที่10สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้องค์ที่10ครับผม800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่11อันนี้องค์ที่10นะครับเมื่อกี้องค์ที่9นะครับอันนี้องค์ที่10นะครับ ต่อไปองค์ที่11ครับ อันนี้องค์ที่11นะครับ800บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระกูวัดสามปื้มครับผมพระกูวัดสามปื้มนะครับ อันนี้เอา800บาทแล้วกันนะครับลงรักเก่า ลงรักเก่านะครับ800นะครับ ต่อไปจะเป็นพระกุนาดูลนะครับแผงตัด9ครับ นาดูลแผงตัด9องค์นี้สวยนะครับนาดูลแผงตัด9องค์นี้สวยนะครับ800บาทครับ800บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระขุนแผนบ้านกลางครับองค์นี้นะครับขุนแผนบ้านกลางพิมพ์พายคู่นะครับตลับเก่า นะครับตลับเก่าสวยนะครับองค์นี้นะครับ สวยคลาสสิกดีนะครับตลับเก่า พร้อมตลับนะครับพร้อมตลับพร้อมห้อยนะครับ เนื้อแก่งนะครับเนื้อแก่งแห้งเลยนะครับขุนแผนพายคู่นะครับนี่ครับเนื้อจะเป็นชั้นเป็นชั้นนะฮะเนื้อเป็นชั้นเป็นชั้นเก่า นะครับองค์นี้เอา800บาทครับผม800บาทนะครับ องค์ต่อไปจะเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เขาเรียกซุ้มเถาวัลย์นะครับ ซุ้มเถาวัลย์นะครับขุนแผนบ้านกลางนะครับพิมพ์ซุ้มเถาวัลย์นะครับ องค์นี้เนื้อเก่านะครับ สวยดูง่ายนะครับ เม็ดแร่ต่างๆ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามรูปภาพนะครับ ตามวิดีโอนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ